ขอสวัสดีนะครับทุกท่าน EP นี้จะมาพูดถึงน้องลูกนัท วินาทีนี้เรื่องกระแสเนี่ยต้องยกให้น้องเขานะฮะ หลังจากที่ ใส่สูท สะพายกล้อง แล้วไปเดินในม็อบ ทะลุฟ้า ตาบอดหนึ่งข้าง ยังไม่ถึงหนึ่งวันคุณโดนสลิ่มถล่มจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบ ผมทำไว้อีก EP หนึ่งลองไปดูได้ อย่าให้ต้องพูดมาก บางคนเนี่ยถึงขั้นไล่ออกนอกประเทศ บางคน บอกว่าไอ้นี่ตั้งตัวเป็นศัตรูกับสลิ่มทั้งประเทศ ปลุกไฟในตัวสลิ่มให้ลุกโชน เพราะบางคนเขาบอกว่าสลิ่มเนี่ย ในบ้านเรามีมากกว่า50ล้านคน เขาพูดอย่างนั้นนะ มีมากกว่า50ล้านคน น้องลูกนัท กลับมากระไดบ้านยังไม่ทันแห้ง ดูโทรศัพท์ คงตกใจ เพราะวันนี้น้องแกคงตั้งใจไปแบบด้วยความคิดถึงใช่ปะ อยากไปพบปะพูดคุยเพื่อนพ้องน้องพี่ ไปบอกเขาว่าผมเนี่ยยังมีกำลังใจเต็มร้อยนะ ใช่ปะ ผมยังมีกำลังใจเต็มร้อย ผมยังจะสู้ต่อไปนะต่อให้ผมเสียตาข้างหนึ่งไปผมก็ ยังยืนหยัดที่จะสู้ต่อไป กลับมาเปิดดูโทรศัพท์ มึงแต่งตัวเลียนแบบใคร หัวร้อนขึ้นมาทันทีเลย วัยรุ่นไงน้องลูกนัทแกก็วัยรุ่นใช่ไหม แกก็หัวร้อนอ่ะ เจอแบบนี้เข้าไปแกหัวร้อนแล้วพอแกหัวร้อนแกก็โพสต์คืน แล้วแกไม่ได้โพสต์ธรรมดานะคุณ แกโพสต์อยู่ที่ บนหัวพ่อมึง อย่างนี้เลยนะ แล้วแกบอกว่า ความตลกก็คือ สรุปว่ากูเนี่ย ตั้งใจไปทำตัวเองตาบอด เพื่อที่จะใส่สูทถือกล้องล้อเลียนใช่ไหม กูเนี่ย ตั้งใจทำตัวเองตาบอด เพื่อที่จะใส่สูทถือกล้องเพื่อที่จะ ล้อเลียนใช่ปะ แกก็เลยถามคืนบอกว่า คือทำไม การใส่สูทที่เป็นเครื่องแต่งกายปกติ ตามรสนิยมแต่ละคน บวกกับการถือกล้อง ที่มีไว้ถ่ายรูปถึง เป็นการล้อเลียน มึงบ้าเปล่าวะ ถามสลิมนะฮะไม่เกี่ยวกับผม ชอบใส่สูทแล้วอยากจะถ่ายรูปพร้อมกันไม่ได้หรือ ถามสลิม จะใส่สูทแล้วถ่ายรูปพร้อมกันไม่ได้หรือไง งั้นคือต่อไปนี้ประเทศนี้ ห้ามคนตาบอดหนึ่งข้างใส่สูทพร้อมถือกล้อง ปัญญาอ่อน ด่าสลิมนะฮะไม่ใช่ผม ปัญญาอ่อน กันไปใหญ่แล้ว ปล่อยวางบ้างเถอะ ผมไม่ได้จะล้อเลียนใคร ผมแค่บังเอิญตาบอดหนึ่งข้างแล้วชอบใส่สูท แล้ววันนี้ จะถ่ายรูปเลยเอากล้องไป ขี้เกียจจะมาทะเลาะเป็นศัตรูกับใคร เอาเป็นว่าแล้วแต่จะสบายใจ นะจ๊ะ นะมีลูกเล่นด้วย เอาเป็นว่าแล้วแต่จะสบายใจนะจ๊ะสลิมทั้งหลาย แฮชแท็ก แล้วงบประมาณสถาบันกษัตริย์สุดท้ายก็ไม่รู้ได้อภิปรายหรือเปล่าช่วงนี้ประเทศชาติรวยมาก กันมั้งถลุงงบกันแบบไม่ต้องตรวจสอบกันเลยทีเดียว แล้วแกก็โพสต์รูปตุ๊กตาแลบลิ้นแด่ หลังจากที่แกแลบลิ้นให้สลิมเมื่อกี้ ผ่านไป1 ชั่วโมง อารมณ์น้องลูกนัทแกยังคง คุกรุ่นอยู่ยังไม่หาย แกก็เลยโพสต์อีกบอกว่า เป็นภาพ ใส่สูท คู่กับ สาวสวย บอกว่า ชุดนี้ก็ใส่มานานแล้วนะรูปนี้ก็เป็นปีๆแล้วปลอ สุภาพสตรีในรูปไม่เกี่ยวเป็นเพื่อน วงเล็บ หารูปใส่ชุดนี้คนเดียวไม่เจอ บวก ไม่ต้องไปหานะว่าเพื่อนเป็นใคร ฮ่าฮ่าฮ่าอันนี้แกหัวเราะ บอกสลิมเลิกดราม่าแล้วไปนอนพรุ่งนี้วันจันทร์ ไม่ทำงานกันหรือไง ยังไม่จบอีกนะคุณ หลังจากที่น้อง โพสต์ไปอีก1ชั่วโมง ผ่านไปอีก1ชั่วโมงสงสัยอารมณ์น้องยังคุกรุ่นอยู่ ก็เลยโพสต์ขึ้นมาอีก เป็นภาพน่าจะเป็นที่คาดตา เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะฮะพร้อมกับมีชื่อร้านพร้อมกับระบุบอกว่าร้านนี้ทำให้ ร้านสูทประจำของผมครับ แฮชแท็กผมชอบใส่สูทปกติอยู่แล้วพร้อมกับรูปหัวใจสีชมพู สำหรับ EP นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกัน EP หน้าอย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอตัวไป ใส่สูทสะพายกล้องก่อน